สบายดีมื้อนี้ก็มาพบกับช่อง AiyTeesekong เนาะเออมื้อนี้เฮาสิพามาหากินหาอยากเด้อพี่น้องเด้อตามธรรมชาติเนาะตามป่าตามดงสิมามาดึกแหครับผม
สวัสดีพี่น้อง เตรียมไว้อยู่ในกระป๋องนี่
มื้อนี้นี่ต้องได้กินแล้วมื้อนี้นี่ต้องได้ของดีแน่แล้วมื้อนี้นี่
อือฮึ
โอ้ยมาหากินหาอยู่แถวธรรมศาสตร์นี่แหละมีความสุขดีเงียบสงบอีก
มาท่องเที่ยวจากบาทจากใด
<laughs>
ธรรมศาสตร์บ้านเฮาบ่ฮ้องแฮงโพด
อยู่นี่มีควายมีหันเนาะมาก็ระมัดระวังเนี่ยแหละ
โอ้ไอ้ซี่ซี่ของแท้ของแท้ฮั่นๆๆพ่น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 
โอ้ ปลาไม่ยังน่ะ
อ่าพี่น้องมื้อนี้อ้ายเฮาสิมาตึกแหให้เบิ่งนี่หาปลาหากินแบบธรรมชาติ
ปลาเขาเอาเฮเขาเอาแบบเฮไงมา
ไล่ฮอดควาย
เพื่อความปลอดภัยนี่
ว่าสิสิเอาแหตึกควายครับผลอ่าอ้ายเพิ่นสิโชว์ฝีมือให้เบิ่งนี่พี่น้อง
โอ้ปูปลา
อะไร
โอ้สมัยแต่ก่อนนี่ไล่เลยป่าใช่นี่
สมัยแต่ก่อนสมัยแต่กี้
สมัยแต่กี้แต่ก่อนไล่เลยสมัยแต่ข้าวเขายังหน่อยพุ่นนะ
อืมมันบ่ทันเขาดอกเขาทันมีแต่หม้อช็อตแหล้วเขาโซเลยโซเลย
โอ้ป่ามันเข้าหูหมดพี่น้องเอ้ยมีแต่ปลาดุกปลาคอนี่มันเข้าในหูบดนี่หากใหม่
แม่นแม่นมีแต่ปลาดุกปลาค่อมาเข้าแถวนี้
โอ้ไปไปเบิ่งกี่เถิงไปพี่น้องไปพาไปตึกกี่เถิง
ไปไป
ไปโอ้อยู่นี่น้ำมันเลิกไหมไปถอดเครื่องถอดเครื่องเดี๋ยวมันสิหันเลย
แจกได้ข่อยอาบลิ้นเมื่อกี้นี่เห็นปลาคอเมื่อกี้นี่จะมาสาโพดนะ
เห็นบ่เห็นมันเข้าแถวนี้เลยปลาคอตัวบักใหญ่
เอาพี่เอาพี่พี่อ่ะฮะพี่น้องไอซีเฮาซีโซซีมือนี่
ปลาคู่ โอ้พี่น้องเอ้ยนี่นี่เบิ่งนี่ปลาคู่มันคุ้นนี่พี่น้องเอ้ยนี่นี่มีปลารถนี่เออ
น้ำคุณไหมนะ น้ำคุณ
เอออาจจะมีปลาแล้วอยู่ไหนนี่นะ
ปลาข้อปลาข้อขับปลาข้อกับปลาดุกนี่แหละอันนี้เด้อ
นี่นี่นี่ต่อแม่ต่อแม่
ตอนแม่นไหม
โอ้
อยู่ไสน่ะ
อี ห่วยอีหยังนี่
อีหยังปลาข้อบ่ โอ
โอ้
้
โอ้ บ็อกเซอร์ใช่ที่นี่
เออ
โอ้แพงได้รุ่นนี่เลย
อือ
โอ้ โอ้ดีแล้วเอามือใส่เลยนี่
โอ้มานเถอะวะ
โอ้นี่ โอ้แพงได้บ็อกเซอร์ใช่รุ่นนี่โอ้
ไว้เอาไว้เอาไว้
ดีเลย
ตามนี้ตามนี้ นาทีมีปลาข้ออยู่เด้ แม่นอยู่บ่ปลาข้อก็เห็นเมื่อกี้ค่ะ
โอ้คือมามานแท้
อ่ะ
ตึกบานแรกก็โอ้ได้บ็อกเซอร์ใช่บักแพงกูเนี่ยนะ
โอ้ตึกบอลสลามนี่ คิดว่าได้ปลาข้อ
ก็คิดว่ามันคุ้นก็คิดว่าป้าเฮาบ่แม่นติ
เอาแล้ว เนี่ยนี่ โอ้ มานอยู่บ่มือนี่
เด้อมีอยู่บ่ คอยย่อเด้อ โอ้
โอ้ยบ่มี
บ่มี
โอ้ย
ฮะ
คิดว่าได้ปลาก่อนบ่สุดท้ายได้สลิปก่อน
โอ้
สิมานอยู่บ่
นั่นแหละโอ้ โอ้ คือที่มันอยู่ที่ ที่มันแหละบ่เคยก็บ่แห้งพุ่น
พูดได้บ็อกเซอร์ก่อนมันสิประมาณป้า โอ้บาดนี่
เออ
ไปตายกินไก่เนี่ยคนให้มันเฮ็ดมันก่อนเบิดซอง อ่านี่บ่นี่เป็นถ้ำบ่นี่เป็นถ้ำบ่นี่เป็นถ้ำลองไหมจากบาท
เด้ สิมาอยู่บ่วันนี้เนาะ
โอ้คิดว่าได้ปลาก่อนได้บ็อกเซอร์ก่อนซ้ำ
ลงมุดลงมุดมุดไป
เลิกได้อยู่นี่
คือบ่มีหยังเลย
เออ ห่วยบ่
ปลามันมันเข่าอู้เบิดนะ
บ่ว่า
ยังมันอยู่เรือพีนเนาะอย่างเนาะ
เออ บ่ว่าจะแน่นย้อนได้สลิปของนี่
บ่ตี
บ่ได้เด้ น้ำนี่คือเย็นแท้วะ บนหินบนหินบนหินคุณคุณ
บ่นี่บ่โอ้
บนหินน่ะ
นี่นั่นติ
แม่นไหม
เออได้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 เออ
มันมันมัน บนหินนะ เออ
ไปไปไป ไปไป มุดดีๆมุดดีๆ
โอ้ มันมันมันอยู่
เออบอกคือคือปลาตามือคือปลาตามือ
เฮ้ยเฮ้ย แม่นแม่นแม่น
เออมุดมุดมุด โอ้ โห โอ้
เอ้า
โอ้
อู้
ป้าปลามันเข้านอนในถุงยางเว้ย
พูดน่ะ
ป้า
มันแท้
ป้าป่ายช่างนี่
เออ
ห่วย
คือมัน
โอ้โห มันมันแย่งป่าดินี่มันคือเขาในทุ่งยางบ่โอ้
เออ ปลาดุกโตบักไง
มัน มันปากอีกนี่
อ่ะ
โอ้ ปลาดุกนี่คือมันนอนในทุ่งยางเว้ยเป็นจังไง มันใช่ไหมมันเห็นเฮือนที่บ่เนาะ
ประมาณนั้นแหละ
โอ้ยันยันโอ้ยตัวบักใหญ่ตัวบักใหญ่โอ้ช่องโตมาเลยนี่
นั่นแหละ โอ้
โอ้ยจับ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 
โอ้โตซ้ำแคนซ้ำแคน
เออ ว้า
ไอ้ไอ้
ยัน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 โอ้ อันนี้ใช่ไหมเฮือนมันที่บ่
โอ้ พี่ซีแมน
เนาะ เออมันใช่ไหมแบบเดี๋ยวนี้มันสมัยยังกับมันพัฒนาเนาะ
แมนไดทงยางอืมทงยางเขาทิมลาย
เออมันเห็ดเฮือนกับทุ่งยางเลย โอ้ บ้า
มานเถอะวะ
ได้เลยดินี่อาหารกินจนสวยนี่
อืม นะเบิ่งสิโซซีมือให้เบิ่งเด้อ
ไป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 
ไปสิมานสมัยคนตึก
เฮ้ยถือกี่บ้างเจ้ามึงเพื่อโชคมาอีกโอ้ย
อาจสิเจอของดีได้
ไปไปงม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 อย่ามันออกเลย บ่พาก่อน งมงมงมดีๆงมงมดีๆก่อนจะว่าก่อนงมดีๆงมดีๆจับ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 
อืม มีอยู่มีอยู่ เออ โอ้โตพวกนี้ทำไม เอาลูก เดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลยอย่าบอก
โอ้ย จับจับอะไรแล้วบ่
ได้อยู่ได้อยู่
มันยังหันตัวมันยังหันมันคนๆก็ ป่าบ่เลยเป็นยัง
จากคือกันบอกว่า
มันเป็นแบบ
บอกบอกว่าสิมานสลิปต่อ
โมตี
ยายเฮ็ดใด บ่แม่นใด บ่เอาเลยได้สลิปใด เบิ่งมา
เบิ่งตัวยังอียัง
อู้
ห่วยมันยังนี่
เข้ากันแต่ว่านี่
อีแสงนี่โอ้ห่วยบ่เบิ่งเบิ่ง
โอ้
โอ้บ่แม่นบักฮุงบ่นี่
เออ
ห่วยคันซั่นกะ
เอ้า เอ้ามีแจวพร้อมอีก
แม่นบ่
อ่ะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งโอ้เฮากับปลาดุกห่วยนี่นี่กะ
เข้ากันแต่ว่านี่
ปิ้งปลาดุกตำบักฮุงเลยนี่แม่นบ่
อืมแม่นเลย
โอ้ปลาดุกเฮาก็บ่ได้บักใหญ่พี่เบิ่ง
อืม
กระปูเฮาก็ได้นี่ มีกระปูอีกนี่นี่นี่
นี่นี่นี่พี่น้อง ตำบักหุ่ง มื้อนี้สิได้กินตำบักหุ่งกับเบงปลาดุกเลยได้นี่โซปลาดุกเด้อ
โอ้พี่พี่น้องเอ้ยนี่ นี่
นี่นี่
โอ้ยน้ำน้ำคูพี่น้องมึงพี่กระปูพี่น้องเอ้ยนี่นี่กระปูพี่
มานมานมือนี่มาน
ป้า
พอแล้วสำนีเนาะ
ป้ามันดีๆมันก็เป็นอย่างนี้บ่ไม่ก็เป็นจังซี่
จักมันทันสมัยติ
ตึกคือมัน คือมันมาแบบเป็นชุดเป็นชุดเลยนี่
แม่นไหน
ป้าไปไปไปอย่ามือมือดังไฟมือดังไฟมือหาท่านดังไฟสินะ
พอแล้วพอแล้วสำนีโอ้
ไปไปไป โอ้
คือส่งขาด นั่นได้นี่นี่
โอ้ย ส่งแตงส่งแตง
บ่
มันแฟชั่นแฟชั่นโอ้ย
โอ้เพชั่นรุ่นใหม่ต่อ
โอ้เออนี่ว้ามีครบสุด
ป้า
นี่นี่นี่ได้แล้วไปไปไปเอานี่บนี่บนี่ไม่กินเบิ่งพี่น้องพี่พี่พี่
ส่ง นี่นี่ เอ๊
โอ้
มันอยู่มันอยู่
มานมือนี้มือนี้มานมานแบบทันสมัยพี่น้องเอ้ยนี่มันมาแบบเป็นชุดเลยนี่นะนี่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 มันมาแบบเป็นชุดเลยนี่
เป็นสูตรผู้ใด
โอ้ยกะโอ้ย หาปิ่งเลยพี่น้องเอ้ยไปไปไป ดังไฟพี่น้องเอ้ยดังไฟปิ่งปลาปิ่งปลา โอ้มันนี่ได้อาหารดีๆมือนี้มานมานมือนี้ตึกปรับมามาโอ้เป็นชุดเลย อ่า มื้อนี้ต้องแบบเฮ็ดโอ้ยอาหารดีๆแล้วมื้อนี้นี่ เฮ็ดอาหารดีๆให้สู้พี่สู้น้องเบิ่งเลยเด้บัดนี้ แซ่บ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 แล้วมื้อนี้นี่ แซ่บปากอีกแล้วมื้อนี้ โอ้ย โอ้ยปุส ปุสเตียว อ้ายไปไปพี่น้องพี่น้องเฮาไปหมักปลาไปเฮาไปปิ้งปลาเนาะเออสิไปหมักทาเกลือนะพี่น้องเนาะไปไปไป ไปไปไป โอ้ย มื้อนี้ก็แซ่บแล้วติมื้อนี้ปลาดุกกับบักดุกบักโตบักนี้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้มันมันมื้อนี้ พี่ โอ้พี่พี่น้องเอ้ย บ่ให้มันจังไดพี่น้องพี่ปลาดุกตัวบักใหญ่นี่ ได้บ็อกเซอร์พร้อมนี่โอ้บ็อกเซอร์ใส่พี่น้องเอ้ย บ่มีบ็อกเซอร์ใส่เลยเด้มื้อแลงนี่ป้านี่บ่ได้เงินบ่ได้เสียเงินซื้อเลยบ็อกเซอร์ก็ตัวบักแพงพุ่นบ็อกเซอร์ใส่พี่พี่ เฮาสิไปทำการมักเกลือนำมาเถอะเนาะโอ้เบิ่งเบิ่ง แน่ๆล้างดีๆเด้อพี่น้องเอ้ย อยู่ตามธรรมชาตินี่โอ้ยม่วนๆ หากินหาอยู่ตามธรรมชาติพี่น้องเอ้ย ไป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  มักเกลือพี่น้องเอ้ยนี่ แซ่บๆแล้วแหละนี่นัวๆแล้วนี่ อ่า อ้ายปิ้งแบบนี้เลย นี่แหละอยู่ป่าอยู่ดงเนาะอยู่ธรรมศาสตร์เขากินจังซี่แหละ มีความสุขอยู่หรอกพี่น้องเอ้ย ความสุขบ้านเฮาก็จังซี่แหละ หากินหาอยู่ตามธรรมศาสตร์แต่มันมันมันนี่นะมันแบบพิเศษพิเศษพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องเอ้ยนี่ปูปลาหน้าน้ำนี่ ตามธรรมศาสตร์นี่
มันปลาสโลงทอง
ปลาสะโลงโท่งคือปลาอันนั้นเนาะปลา
ใส่ ใหญ่
แขวอีหยังวะเขินลืมแหละบ่บ่จักซื้อนี่นี่นี่ปลา พุ่นนะ ปลาลอยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ปิ้งปลาเฮากะ คือฮอด คันได้กินแล้วพี่น้องเนาะโอ้ยเริ่มสุกแล้วเด้นี่ปลา แซ่บๆนัวๆพี่น้องเอ้ยเบิ่งมันเจ้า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 พุ่น ตาแซ่บเด้ ไฟกะโอ้ยแบบปิ้ง
พี่เจ้า
ไฟร้อนสุกนอกสุกในพี่น้องเอ้ย
พี่เจ้า
ข้างนอกแบบกรอบๆเนาะ
หืม
โอ้มัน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 แซ่บๆนัวๆ สุดยอดสุดยอดเลย
พอดีเลยกูไปลอยกระทงนมเทศ
โอ้ยพี่ ท่ามกลางธรรมศาสตร์พี่น้องเอ้ยบ้านเฮาเนี่ยมันก็ สุดเท่านี้แหละพี่น้องเอ้ยคนนะ ต้นไม้ต้นตอกต้นไม้โอ้ยอยู่ห่มไม้พี่
ฮะ
ม่วนม่วนนี่พี่น้องเอ้ย มามาพี่น้องเอ้ยปิ้งปลาดุกเขานี่ก็สุกแล้วพี่น้องเอ้ยนี่นี่นี่ ปลาดุก โอ้ยนี่ตัวเฮาสิปรุงใส่พี่น้องเอ้ย นี่ ปลาถอก นี่แหละ ปรุงแบบนี้เลย แปลว่าคันสิปรุงใส่กระซ่านี่มันแบบ โอ้ยบ่อยากคักพี่น้องเอ้ยต้องปรุง ขี่รถเลยใส่ยังขี่รถเลย ว้า โอ้ย หอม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  มันแสบแต่เด้โอ้ขอบใจขอบใจเทวดาพระอินทร์นี่มันทานให้เฮานี่ อ่า
ขอบคุณชีพให้ อี
นี่เป็นแบบ คลุกแบบว่าเขาคลุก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 กันแล้วนี่
คุณคิดไหม
คลุกแบบสั้นๆหนึ่งก็โอเคสิน้อง นี่ ว้าทำนี่ก็ ทำนี่ก็โอ้ย นี่
นวดก่อนก็พอ
อืมหอม น้ำลายสไลด์เลยได้นี่ สีได้สีได้ <laughs> มาถิ่มนี่เนาะของแสบไว้อยู่ไปถิ่มเนาะโว้ยไปไปไปพี่น้องไป ไปทำการกินเนาะโอ้ มาเบิ่งชิมก่อนเป็นจะได้รสชาตินี่ อืม แซ่บพี่น้องเอ้ยไปไป
คำคำครับ
มามามาพี่น้องเอ้ยนี่นี่นี่ กิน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 ของแสบของแสบได้
มีข้าวเหนียวอีกเลยเนี่ย
มันนี่มาพบกับซองไอตีนี่โอ
อืม้
ย
ไปตีเสกล้อง
ไอตีมิจะพานี่แหละพาเลาะพากินเท่านี้แหละตามธรรมชาติพี่น้องเอ้ย นี่ข้าวเหนียวโอ้ย สุดยอดสุดยอดเลยมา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 พี่น้อง
เอามา กินกันเนี่ย
โอ้ยน้ำกัน
จำนำ ตำสูงกูนะจากบาทนะ
อืม
อืม
อืม แซ่บ
เปิดก่อนนะ
เอาเลยเอาเลย
มันต้อง
ปลาดุก มันกับถ้าเรากักหน่อมามาสองคนเขาก็ได้
อืม
ห้องส่ง อืม
มาน้ำมือนี่
อ่าตัวนี้มีกล้วยป่าที่บอกหรือว่ากล้วยจะไหน
ปลาดุกกินเขากินกับตำบักหุ่งนี่เข้ากันขนาดพี่น้อง มามามา
อืม
เต็มปากเต็มคำ อืม
อืม ใช่ครับ
สุดยอด
เมนูนี้เข้ากันอยู่แล้วอืม อืม
เรื่องเฮ็ดของกินนี่ความแซ่บเนี่ยอันดับหนึ่งเลยนี่
สุดยอดสุดยอด
ถ้าข้อยเฮ็ดยันกินบ่ได้ <laughs> ก็ต้องไว้ใจเพิ่นก่อน
อืม
โอ้แซ่บขนาดเนาะดูดเอาแท้เอาว่า
อยู่ไปเรื่องมันกินอย่างแบบเนาะ
แม่น
อืม
กินคำน้อยบ่เป็นได้ข่อยแด้มีแต่คำใหญ่โลดแหละนี่คำบักใหญ่อืมสุดยอดมาหากินตามธรรมศาสตร์ ความสุขของเรา ความสุขเด็กบ้านนอก
อืมยามว่างๆกลับมาหากินนี่แหละ
อืม
แต่ปลาทันดงโอ้ยเงียบสงบเย็นนี่พี่น้องเอ้ยอยู่ห้องใหม่เนาะ
กินข้าวก็แซ่บอื้อเปลี่ยนบรรยากาศหน่อยหนึ่งเหมือนภาพแบบนี้
อืม
ไปไส
ไม่มาตึกแค่นี่แหละ
โอ้ได้อยู่บ่
บ่
อ๋อบ่ได้แล้วบ่นี้คนตึกแหละ
แม่น
อืมมาก่อน
เฮ็ดยังไง
อืม
กินข้าวนี่นะกำลังตึกแห่แล้วนี่กำลังมาเนี่ยมื้อนี้แหละตัวบักใหญ่นี่
อืมแต่ปลาดุกตัวบักใหญ่
กินน้ำตี
ได้อยู่บ่ป่า
บ่
บักนี้มันสิมาตูดนำเราเลยเด้เนี่ย
แม่นเลยนะนี่นี่มันมักมักตูดได้บักนี่นี่
อืมสิว่าจะได้นี่
ห่วยให้จะกินน้ำกันขึ้นมานี่ก็ต้นน้ำก็ตีจากช่องเถื่อจังใส่กินน้ำนี่
อืม
แม่นบ่
เออห่วยคันสิกินน้ำกันนี่แหละต้นน้ำนี่แหละต้นให้พี่น้องเบิ่งนี่ติ
ต้นนั้น
อืมขึ้นมาอีกสองเถื่อต้นจังใส่กินน้ำนี่
อืมที่มาตูดของกันง่ายๆมันบ่ได้ดอกดึกจน
อืม
กินได้บ่นี่
เมื่อย
เดี๋ยวตัวอีกบันนึงนี่
อืม
เออมาขึ้นมากินได้ไหมมา
เทื่อหน้าหันหากินให้มันมานเนี่ยเด้อสิตูดของเขาหลายนี่โอ้บ่ได้เด้เนี่ยแฮ่งยันบ่อิ่มอีกสองคนแฮ่งกินเก่งเด้สองคนนี่
เออ มามาพี่น้องเอ้ยนี่ อือหือมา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 อืม
มามา ยากอะ
บ่ได้จักตัวเลยบ่ปลาน่ะ
บ่
อืมสิหายแท้เจ้า
เอ้าเขา
มามามา
โอ้ตำบักหุ่ง
ตับ ตับบักไง
กินเด้อกินให้อิ่มเด้อ
อืม
อืม
อายุจักปีเลยนี่
สิบสอง
แม่นบ่สิบสองบ่ห่วยกินเขาได้หลายได้ไงไหวเลย
กินแล้วได้บ่ต้องเกรงใจได้
อืมเฮ้ยพี่น้องเอ้ย
อืม
อือหือ
โอ้ตำคุงคักเลย
แซ่บป่ะ
ครับ
อืม ของฟรีก็แซ่บหมดแล้วเนาะแม่นบ่
อืม
อืม
ตูดอย่างเดียว
เบิ่งส่งอยู่ส่งอยู่ก่อนมันขาดหมดแล้วบ่ตูดดุลายหั่น อื้อหือ แซ่บอยู่
อืม สุดยอด
อืมปลาดุกกระแซบ
อื้อหือ เด้อเกียกเอ้ยใส่ใจกันมีเด้อ อาซิมยังยูโก้ยายาพิษบนายูโก้แม่จ้าหรือเบิร์ดไหมนะ
อืม
อืม จากก็ป้าเด้อเด้อทวงเด้อ แจยุนเด้ แจยุนตลอดปลอดภัยเด้เจอซัวบอ
อืม
เด้อทวงเด้อแจได้บัลเลย
กินคำหน่อยบ่อยากได้พี่น้อง
อือหือ
มักมีแต่คำใหญ่เลยเนี่ย สุดยอดนะ
อืมบักกะมัน
อืม
อืม
โอ้ยพี่น้องเอ้ยลาปากลาปากกันเลยมันนี่
อืม
นี่
เต็มปากเต็มคำคุณนะบ้า
อือหือ
ว่าตอนนี้ตะตูนของเขาโซนเนี่ยเบิ้ง จะคำจักได้เนี่ย คำใหญ่ๆเบิ้ง ให้พี่น้องเขาเบิ้งเนี่ย
อืมนี่ อืม
อืม
โคตรแซ่บ
ปลามันใช่ปะ กว่ามันนี่สุดยอด
ใช่ไหมอยู่นี่นี่แบบว่าอุดมสมบูรณ์ที่มันกินเต็มเนี่ยมันเริ่มมันโตมันนะอืม
แมนแมนอันนี้
เนื้อปลาพี่น้องเอ้ยเนื้อปลาพี่ขาวๆใสๆมันๆพี่น้องเอ้ย อืม โอ้นี่นี่ อืม
อืม
กระปูครับพี่น้องเอ้ย เขาเลยกระปูน้ำ
เข้ากันเหรอวะไป
อืม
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 แล่นสับ
จับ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 
อืม
มาจับดิโอ้มันสิต้นเลยนี่
พ้นจับที่ผล
จับดินี่นี่ตัวนี้โอ้มันแซ่เลยใช่ไหม
อืม
เอาเอาเอา
อ่ะให้เขาพ้นตัวนี้พ้นตัวนี้นะ
กินเลย เอาปากกา
ฮะ กินแล้วแม่โอ้
เอาจับหน่อย
พี่น้องเอ้ยพี่พี่
อืมไปสิ
เอาเลย เอานี่ซ้ำตัวหนึ่งอ่ะเอา
ใช่
โอ้ นี่ตัวหนึ่ง ตัวลงน้ำเลยเจ้าบอท่านตัวใหญ่หัน
เอา
อย่ามันปล่อยมัน โอ้
อืม
เออ <laughs> โอ้มันกัดได้พี่น้องเอ้ยระมัดระวังได้กินกระปูนี่กระปูแบบสดๆนั่นนี่แหละ
สายสายดิบพี่น้อง สุกบ่ปานใด
ว้าพี่ มันปูพี่น้องเอ้ยพี่พี่
กับตำบักหุ่งนี่แห้งเข้ากันไหนนี่
ห่วย ไปพอบ้าง ใส่นี่ ใส่นี่เออโอ้นี่แหละ ต้องให้ใส่ได้เด้
อืม
เออ
มาตูดของเขาตลาดบ่ได้
บ่ได้ต้องแบบให้ได้ใส่ได้ย้อนน้ำแหละนี่แหละ นี่เดี๋ยวเอ้ยมีมันนำนี่มันปูนี่ โอ้ย
โอ้ย
อืม
เจ็บแอวแท้ ย้อนบักนี่บ่มาหยัดบอนเขาวะ
อืม
เดี๋ยวเอ้ย
มา
อือหือ กรอบกรอบกรึบกรึบกรึบเลยเนาะ อืม พี่พี่เออ นั่งปลาเนี่ยครับ แสบนัวมันนี่ลิ อือหือ
อืม
ของแท้เขาเอาไว้กินตอนถ่ายพี่น้อง
อือหือ
ไว้ตอนถ่ายอันนี้
กินกินได้เปล่าเนี่ย มา เป็นยังไง แซ่บบ่รสสองรสชาตินี่
บ่เห็นเว้าจะคำแหม
แบบ
มีแต่ตูดอย่างเดียวเว้ย
อืม ปากอัดปากเว้ย
อืม
อืม
หน่อยแนวหิ้วของ
อืมบ่
แมน
กิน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 
อืม
ใจไงไว้
อืม นี่ ปลากับโตบักไง
จักสินั่งจังได๋ <laughs> วันนี้
นั่งนั่งนั่งกินน้ำกันอยู่นี่แหละป้าความสุขความสุข
นั่งลุกนั่งลุก
บ้านบ่ต่ำเลยสองโลไป
อืมจบบอกไง เฮ้ย ง่ายพี่ ง่าย
อืม
หุงในอา เอาเยอะๆก็ดีเลย
ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามหน่อยเด้อกดแชร์ให้เฮาหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
เพื่อเฮ็ดคลิปต่อๆไปมีกำลังใจเฮ็ด
มาเป็นกำลังใจในเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะพี่น้องเนาะ ถ้าพี่น้องอยากให้เฮ็ดคลิปยังอ่ะ คอมเมนต์มาบอกหน่อยเด้อ พวกเฮาเชียร์ให้เนาะ อือหือ
เผ็ดจะเผ็ด
อือหือ มันดีเว้ยอืม กินจนเข่าเบิดเฮ้ย ก็มันแสบพี่น้องเอ้ย ไม่ไหวเลย มานั่งตามมากินตามให้หมดเลย
อืม
ปลาเขากินยังเลยปลาปิ้งเขานี่
อืม
อืม
แล้วมาคุงสิหมด
อืม กินกินกิน
ข้าวเบิดตำบักหุ่งก็เบิดแล้วบัดนี้
อือพี่ สีนปลานี่ป้าพี่พี่น้องเอ้ยพี่ มันแบบขาวใสพี่น้องเอ้ย นัวดี
เย้
นุ่มๆซีนแบบนุ่มๆ พอปลามันใหญ่เนาะโตมันใหญ่ดี
นี่ เป็นหางตอนบักไง
อือหือ
จำนำตำบักหุ่งนี่อุ้ย ความแซ่บบ่อยากให้เว้าเลย
เป็นหยัง
บ่ต้องคิดเด้อว่าสิได้กินกระดูกมันบ่กินดอก บ่ได้เก่งคือมันนั้น
อืม
พี่เขียว อือหือ โอ้ มีตอนนี้พี่น้องเอ้ย
อืม
เขาก็ซีกเลยแหละ หาเป็นคนมัก
อุ้ย
ซีขนา
อ่ะ คือว่าใส่โมงตลอดอยู่
เคยใส่ใจแล้ว เขาบ่มัก
โอ้ย เบิดแน่
เมื่อวันเอา วัสนาเนาะจะได้แต่ซีกตอนประเด็กบ่บ่มีบ่แบบวัสนาจะได้ซีกอย่างอื่นน่ะนะ ซีกขาสายขาหัวบ่นะ
ฮะ อุ้ย
มา
ตอนปลาแดกนี่แห้งของมักเด้
อืม
อือหือ
จากคำจากใดเนี่ย จากมาอีกโอ้ย นี่ตอนปลาแดก อืม อืม
สุดยอดสุดยอด
อืม
ข้าวเบิดก็ต้องกินนี่อีกต่อ เพราะว่าความแซ่บ
สุดยอดพี่น้องเอ้ย
อดบ่ได้ อืม
ความมันแซ่บจนหมด
อือหือ พอแล้วพอแล้วโอ้ พอแล้วพอแล้ว มันควายเจ้านี่มันสมาเอาจนมันจนเกี่ยงบ่ได้บ่ได้เนาะอืมนุ่งหัวกับ
อืม
โอ้
คนละหัวเลยเฮานี่
เออ
อืม
มาตูดก็ตูดอย่างเดียวเว้ย
ตูจนมันจนเกี่ยงเลยโอ้นี่นี่นี่มือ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 อืม
โอ้ยเฮ็ดเฮาบ่ได้เลย
แล้วบ่อิ่ม
ดีแล้วมันเมื่ออะไรหันมันเมื่อแล้วมันบ่กล้าเลยเขาอยู่มันลงหนังมันเมื่อเลยใช่มันก็สิโพดเนาะ
อืม อืมโอ้
อืม
ลูกคิดเอียงเสียน
อืมอืมตัวนี้คิดว่าสิทิมบ่ได้ทิมใดตัวนี้แห้งเอือบเป็นนัวอีกเกลือ
สิไว้
ปิ้ง
สิไว้เห็นต้น
แฮมๆอุ้ย
เดินทางเมื่อเนาะพี่น้องเนาะ เฮ้ย
ความแซ่บ
สิได้อันนี้เด้อพี่น้องเด้อสิได้ ปิดคลิป
อืม
แต่เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ ขอบใจเด้อที่รับชมจนจบคลิปเนาะ
จะได้ก็กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อกดติดตาม
กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อ ขอขอบใจ